สวัสดีครับพบผม kruaek นะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube kruaek เลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม สวัสดีวัน ถ้าเป็นตรงวันเนี่ยวันนี้จะเป็นวันเสาร์แล้วนะครับวันหยุดแล้วส่วนถ้าเป็นของ ชั้นถ้าเป็นของ YouTube เนี่ยก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็ ของชั้นของ YouTube เนี่ยจะช้ากว่าชั้นเรียนไปประมาณหนึ่งวันนะครับเพราะว่าเอาคลิปจาก วันก่อนหน้ามาทำนะครับผม วันนี้มีเลขที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจตรงที่ว่า อันนี้ผมบอกก่อนว่า ในใน channel YouTube เองเนี่ยในชั้นเรียนอาจจะไม่ค่อยมีข้อสงสัยอะไรตรงไงแต่ถ้าใน channel YouTube เนี่ย ผมชอบตรงที่ว่ามันจะมีความหลากหลายนะครับ มันมีความหลากหลายใน ในมุมมองเนี่ยมันช่วยทำให้จริงๆแล้ว หลายๆท่านที่เข้ามาปรึกษา kruaek แล้วก็หลายๆท่านที่ถามใน YouTube ในในเพจในอะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะเป็นการขัดเกลาเขาเรียกว่าอะไรทำให้ kruaek ตกผลึกได้ทุกวันนะพอ kruaek ได้รับ kruaek เชื่อว่าความจริงมันอยู่ในตัวคนมากกว่าตัวเลขเพราะตัวเลขมันก็เหมือนกับจดสถิติของคนนั่นแหละว่าคนเลขเนี้ยจะออกประมาณไหนได้บ้าง แล้วก็มา ต่อยอดไปสู่คำทำนายให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยได้รับรู้กันเนี่ยเวลาที่มันมีความรู้เข้ามาเนี่ย หรือว่ามีประสบการณ์ของผู้ใช้จริงเข้ามาเนี่ย kruaek ก็จะนำมาตกผลึกแล้วก็รวบรวมกับสิ่งที่ kruaek ได้ศึกษามา มารีวิวให้นะครับแล้วเลขกลุ่มเนี้ยที่ kruaek น่าสนใจก็คือมันก็เหมือนกับเป็นคำถาม คำถามที่ จริงๆอาจจะเหมือนคำถามเล่นๆนะแต่พอมาเข้าใน กระบวนการ ตกผลึกความรู้แล้วเนี่ยมันน่าสนใจ เชื่อไหมว่าเลขกลุ่มนี้นะครับ น่าจะมีคนนะครับ อันนี้นานเพราะมันขอนานมากแล้วกว่าจะได้ทำเนี่ยมันก็กว่าจะถึงลำดับนะครับนานมากก็คือ กลุ่มนี้คือกลุ่มห้าแปดหกหนึ่ง ห้าแปดหกหนึ่งบางคนก็เอ๊ะมันพิเศษแปลกอะไรยังไง มันพิเศษตรงนี้ครับ ตรงที่ว่า เดี๋ยวสักครู่ครับขอเปิดเข้ามาในชั้นเรียนก่อน มันพิเศษตรงที่ว่า อ่ะ มันพิเศษตรงที่ว่าผมเชื่อว่า คนใช้คนขอมาเนี่ย มันจะมีเลขหนึ่งที่แบบ ตามกระแสนะ ตามกระแส อันนี้เป็นเป็นเป็นหลักการมองชาวจีน แล้วก็เป็นที่นิยมในแบบเก่าก็คือ ห้าหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดเนี่ย หลายคนน่าจะเข้าใจ ห้าหนึ่งหกแปด แล้วก็เลยตั้งคำถามว่า แล้วถ้ามันสลับกันนะ คือมันหาไม่ได้อะ แล้วถ้าเป็น ห้าแปดหกหนึ่งเนี่ย มันจะเหมือนกันไหม เนี่ยแหละ ไอ้คำถามแบบนี้แหละ ที่แบบมันไม่มีที่ไหนตอบหรอกครับ แต่ครูเอกรู้สึกว่ามันสนุก การอ่านตัวเลขแบบสลับมันสนุก คือถ้าเป็นกลุ่มสามตัวนะ หนึ่งหกแปด แปดหกหนึ่ง ครูเอกมักจะมองภาพกว้างๆ ใกล้เคียงกัน เพราะมันสลับแค่ ตำแหน่งเดียวนึกออกไหมอ่า มีหกตรงกลางแล้วไปหน้าไปหลัง ภาพรวม หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะคล้ายกัน บางบางกลุ่มนี่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามองมองแบบสี่ตัวเนี่ย มันเปลี่ยนเลยนะครับ มันเปลี่ยนเลย เพราะว่ามันดูทั้งเรื่องของตำแหน่ง ดู การมองตำแหน่งว่าตำแหน่งนี้มองอะไรบ้างอะไรพวกเนี้ย คือเมื่อไหร่เลขสลับมันคนละเรื่องเลย ถามว่าเหมือนไหม คำถามที่ตั้งมา ครูเอกตอบเลยว่ามันโคตรจะไม่เหมือนเลยครับ <laughs> ห้าหนึ่งหกแปด กับ ห้าแปดหกหนึ่ง เนี่ย มันโคตรจะไม่เหมือนกันเลย ทั้งวิธีการคิดแนวคิดต่างๆ วิธีการลงมือทำอะไรก็แทบจะไม่เหมือนกัน จะเหมือนกันก็แค่พื้นฐานเวลาทำอะไรเนี่ย ชอบอะไรเป็นลำดับขั้นตอนทำแบบ มันเป๊ะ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 อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาคุยกัน นะครับ ที่เกริ่นมายาวๆเนี่ยเพราะว่าอยากให้มองว่าเฮ้ยตัวเลขมันมัน มันสลับตำแหน่งอะไรกันไม่เหมือนกันเลยนะ ถ้าเป็นยิ่งเป็นเลขสี่ตัวเนี่ย เพราะว่าสี่ตัวเนี่ยครูเอกกะว่า จะเอามารีวิวให้ในชั้นเรียนดูว่าแต่ละตำแหน่งก็จะอ่านเรียงกันอย่างนี้ตามนี้นะครับ อ่ะ มาเข้าสู่เรื่องกันเกริ่นมานาน ว่าเอ้ยทำไมคือเห็นเลขปุ๊บรู้เลยว่าคนขอเนี่ยขอมาจากสลับที่มันจะเป็นยังไง นะครับ บอกเลยครับไม่เหมือน ไม่ <laughs> เหมือนแน่ๆวันนี้ห้าแปดหกหนึ่งครับครูเอกตั้งชื่อว่า ด้วยใจมั่นไม่หวังสิ่งใด ส่วนใหญ่แล้วคนถามว่าไอ้ความมั่นใจเนี่ย เลขไหนเป็นหลัก อืม จริงๆผมมองมันมองได้หลายมุมนะ มั่นใจแบบไหน มั่นใจตัวเอง มั่นใจความสามารถ คือมั่นใจตัวเองคือมั่นใจอ่ะ แต่ความสามารถไม่รู้แต่ชอบแบบเนี้ย จะเอาแบบเนี้ย นี่คือเลขหนึ่ง แต่ถ้าแบบมั่นใจในความสามารถ หมายถึงว่ามีความรู้เยอะๆ หรือว่ามีเขาเรียกว่าประสบการณ์เยอะ หรือทำอะไรต้องละเอียดอะไรเงี้ย มันก็จะมีเลขห้ากับเลขเจ็ด สองเลขนี้จะคล้ายๆกันแต่เจ็ดมันจะลึกกว่า แต่ถ้ามั่นใจแบบ เป็นคนบ้าแบบใครจะบอกว่าบ้าพลังก็ได้ หรือแบบ มีความรู้สึกว่าชอบสัญชาตญาณตัวเอง ก็จะเป็นพวกเลขสามเลขแปดเลขเก้าเนี่ย นึกออกใช่ไหมคือมามึงถามว่ามันมั่นใจไหมก็หมดละแต่มั่นใจแบบไหนก็ค่อยว่ากันอีกที นะครับซึ่งตรงเนี้ย ในชั้นเรียนถ้าเป็นชั้นเรียนออนไลน์ปกติเนี่ยอาจจะรู้เรื่องตำแหน่งแต่อาจจะไม่ได้รู้เชิงขนาดนี้แต่ถ้าเป็นชั้นเรียนอนาไลน์นะครับที่จะเปิดเดือนธันวาคมเนี่ยมี มีสอนแน่ๆนะครับเดี๋ยวครูเอกขอเรียบเรียงก่อนแต่ละรุ่นเพราะแต่รุ่นสอนเปิดมาสามรุ่นไม่เหมือนกันสักรุ่น <laughs> อาจจะมีคล้ายแต่ไม่เหมือนกันสักรุ่นรุ่นที่สี่นี่ก็กล่าวว่าเออหาเรื่องแบบนี้มาคุยกันดีกว่า นะครับถ้าใครสนใจนะติดตามได้ นี่แหละที่ครูตั้งชื่อว่ามั่นใจเนี่ยมาจากเลขหนึ่ง แต่มั่นใจแบบว่าจะเอาแบบนี้ คือไม่สนน่ะจะผิดจะถูกไม่รู้จะเอาแบบนี้ <laughs> นะครับนี่คือความมั่นใจที่มาจากที่มาของคำพูดนี้เอาโอเค มาดูตำแหน่งนะมาดูที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนกลุ่มนี้ก็จะมีอยู่สามคู่ด้วยกันมีห้าแปดแปดห้านะครับหกแปดแปดหกแล้วก็ หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับอยู่ด้วยกันนะ ถ้าสนใจจะดูเลขคู่ว่ามายังไงอะไรยังไงกลับไปดูที่ ที่คลิป นะครับเลขคู่ได้เลยส่วนถ้าเป็นเลขสามตัวก็จะมีห้าแปดหก หกแปดห้าแล้วก็ หนึ่งหกแปด แปดหกหนึ่งนะครับอ่าสองกลุ่มนี้ก็ทำไปแล้วใครอยากดูการขยายความว่าถ้าเป็นในมุมอื่นเฉพาะเลขกลุ่มสามตัวผมมองยังไงก็กลับไปดูได้ มาสู่เลขกลุ่มนี้เลยนะครับที่ผม จะมารีวิววันนี้นะครับ อ่าเลขรีวิวสี่ตัวดูแค่หน้ากับท้ายนะครับหน้ากับท้ายนะครับขอดูท้ายก่อนนะครับเพราะว่าตั้งชื่อให้มันให้มันตามชื่อถ้าว่าทำไมตั้งชื่อด้วยด้วยใจมั่นไม่หวังสิ่งใดนะครับ คำว่าด้วยใจมั่นแน่นอนท้ายหนึ่งท้ายหนึ่งนะครับท้ายหนึ่งเป็นคนที่ โอ้ทั้งดีทั้งร้ายมีได้หมด เอาอย่างแรกเรื่องแรกเลยมั่นใจในตัวเอง นะครับ แล้วก็อย่างที่สองเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องที่เด่นก่อนนะอย่างที่สองก็คือ เป็นคนที่ แกร่ง จิตใจนี่แข็งแกร่งแข็งแกร่งในที่หมายถึงว่าเขาจะ ถ้าทางมันมีแบบหลายทางวอกแวกอะไรเขาจะไม่ค่อยวอกแวก เขาจะเอาแต่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ความเร็วที่เกิดจากการตัดสินใจแบบนี้คือความเร็วที่ไม่ใช่ว่าพิจารณาหรือว่าแบบคิดปุ๊บไปปั๊บอะไรคือมีความมุ่งมั่นว่าจะทำแบบนี้เท่านั้นมันก็เลยเร็วคือมันไม่ได้เลือกเยอะมันเลือกอย่างเดียวสมมุติว่าจะกินก๋วย จะกินก๋วยเตี๋ยวเขาที่สั่งเร็วไม่ใช่ว่าเขาคิดเร็วอะไรนะ ก็ชอบกินแบบเนี้ย เล็กน้ำใสอะไรเงี้ย ไปถึงร้านก็เล็กน้ำใสเล็กน้ำใสเล็กน้ำใสคือมันซ้ำอ่ะกินก็จะกินแบบเนี้ย <laughs> มันก็เลยเร็วแต่ถามว่ามันมีความหลากหลายทางความคิดไหมอันเนี้ย อาจจะไม่ ไม่ได้มีความหลากหลายในทางคิดแต่เขารู้สึกว่าอันไหนที่เขาชอบคือมันเป็นคนไม่เรื่องมาก คำว่าไม่เรื่องมากที่นี่คือไม่เรื่องมากสำหรับตัวเอง ก็จะถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาไงก็ไปกินที่อื่น บางแต่บางคนที่แบบ ให้บริการหรือว่าร้าน ไม่เอาเลยเหรอ คือบางทีเราต้องเข้าใจนะครับว่า เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เขาจะเอาอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้เขาก็ไม่เอามันก็คือจบตรงนั้นไม่ต้องไปถามต่อว่าเขาจะเอาทำไมต้องอย่างนี้ <laughs> นึกออกใช่ไหม อันนั้นคือคนถามมาเยอะแล้วคนเยอะไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เป็นเลขหนึ่งนะคนเยอะนี่คือคนอื่น นึกออกใช่ไหมอันนี้เราต้องมองหลายๆมุมนะไม่ใช่ว่าโอ้คนเลขหนึ่งเรื่องเยอะไม่ใช่ผมไม่ได้เขาชอบแบบนั้น ถ้าเรามองคนเลขหนึ่งนะเขาชอบแบบนั้นต้องเป็นแบบนั้น ยกเว้นกรณีที่คือถ้ามีอาการแบบนี้เราสามารถมองได้อันเนี้ยเลขหนึ่งมีความชัดเจนต้องอย่างนี้แต่ถ้า ถ้าเราศึกษาไปแล้วเฮ้ยบางทีมันก็ไปเลือกอันนั้นมันแค่ไม่อยากจะกินร้านนี้เฉยๆ อันเนี้ยเยอะ อันนี้ค่อยว่ากันมันอาจจะไม่ใช่เลขนี้อาจจะเป็นเลขแปดเลขหกอะไรพวกเนี้ยเลขสี่อะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยอาจจะเยอะ แต่ถ้าเป็นอาการแบบว่า เลขน้ำใสไม่มีขายไม่กินอันนี้คือเลขหนึ่งแน่ๆ <laughs> นะครับอาการจะประมาณนี้นะครับนี่คือจุดที่เป็นเขาความชัดเจนแต่จุดด้อยก็คือเขาเป็นคนใจร้อน คือถ้าถ้าเขาอารมณ์ดีๆคือไม่ได้ไม่เอาไม่เป็นไรแต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีนี่จะเอาแบบเนี้ย ต้องได้แบบเนี้ย ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คนใจร้อนพอสมควรถ้าไม่ได้มันต้องได้อย่างเงี้ยตอนตอนที่แบบคุมตัวเองไม่อยู่อ่ะจะเป็นคนใจร้อนมากจะต้องแบบนี้เลย นะครับ โกรธง่ายหายเร็วเหมือนกันคนเลขนี้เลขหนึ่ง ต่างจากเลขเจ็ดโกรธยากหายช้า คือถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ค่อยโกรธอ่ะแต่ถ้าโกรธอ่ะนานยาวแต่ถ้าเลขหนึ่งคือ โกรธง่ายเพราะว่าเขามีเรื่องแค่ในหัวแค่เรื่องเดียวถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ ถ้าทำให้เขาผิดใจก็คือผิดอ่ะ แต่คือผิดก็คือผิดก็คือไม่ต้องมาคุยอะไรกันต่อแต่ก็ไม่ได้โกรธยาวนานก็คือแต่ว่าไม่ใช่ว่าทำซ้ำได้นะก็คือเขาจะรู้สึกว่าเออเขาจะปลีกตัวหนีไปเลย นะครับนี่คือตัวตนคนเลขหนึ่ง ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหก นี่แหละที่เด็ดก็คือเขาเป็นคนที่เวลาจินตนาการอะไรมันเยอะ มันมีกว้างมีไกลเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดยิ่งตัวตนเป็นเลขหนึ่งรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไร แล้วเขาจะเป็นคนที่จินตนาการยังไงก็ได้ให้สิ่งนั้นมันดีที่สุดสำหรับตัวเขา สำหรับตัวเขาเพราะฉะนั้นคนหกหนึ่งเนี่ยบางคนที่บอกว่าเรื่องเยอะเรื่องไงอย่างที่ผมบอก เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง เลือกสิ่งที่ดีที่สุดด้วยให้ตัวเองนึกออกใช่ไหม เออนั่นแหละเขาเป็นคนแบบนั้น คนหกหนึ่งเนี่ย เออ เราอาจจะเคยได้ยินโฆษณาเก่าๆที่เขาบอกว่า ไม่ได้เป็นคนเลือกมากเป็นคนช่างเลือกอ่าใช่หกหนึ่งเป็นคนช่างเลือกถ้ามองในมุมของ ของตัวเขาเองเขาจะมองว่าเขาเป็นคนช่างเลือกแต่ถ้ามองเห็นมุมคนอื่นจะรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเลือกมากแต่จริงๆอ่ะเขาแค่เลือกสิ่งที่ดีที่สุด ผมพยายามให้มองในมุมดีนะแต่ถามว่าอาการที่คนอื่นรู้สึกว่ามันเป็น มุมที่ ไม่ค่อยโอเคอะไรมันก็เป็นได้ครับเพราะเขาเลือกสิ่งที่เขาที่ดีที่สุด ก็เหมือนคนที่เข้าไปอยู่ในร้านแล้วไม่ชอบให้ คืออาจจะชอบหรือไม่ชอบให้เจ้าของร้านมาพูด นึกออกใช่ไหมมาพูดมาคุยคือเขาเห็นแล้วว่าชอบนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเปิดใจให้เจ้าของร้านมาช่วยดูให้แล้วมันนานอ่ะอย่าแปลกใจครับเขากำลังเลือกอยู่ นะครับ แล้วเลยถามว่า หกหนึ่งเนี่ย คิดนานไหม สำหรับครูเอกนะ ครูเอกมีความรู้สึกว่าถ้าจังหวะที่เขาสิ่งนั้นน่ะมันไม่เคยเป็นสิ่งที่เขาประสบการณ์หรือเคยมีมาก่อนอันนี้นาน นานแน่ๆแต่ถ้าสิ่งไหนที่เขามีประสบการณ์เรื่องนั้นมาแล้ว หรืออะไรที่เขาแบบเคยผ่านมาแล้วล่ะอันนั้นเร็ว มองภาพออกไหมครับเพราะเขาตัดเคยตัดสินใจมาแล้ว มันจะเร็วแต่ถ้าไม่เคยตัดสินใจมาก่อนนานแน่ๆเพราะว่าเขาต้องวิเคราะห์ก่อนว่ามันจะต้องยังไง มันดีที่สุดสำหรับเขาไหมมันต้องงั้นงี้ตรงแนวเขาที่เขาชอบหรือเปล่า อ่ะโอเคมุม เราให้มองให้มุมกลางๆครับไม่ใช่ว่าเราจะเห็นคำทำนายสั้นๆว่าพวกนี้คิดละเอียดคิดช้านู่นนี่นั่นนะครับเยอะ <laughs> เออมันก็คือมุมหนึ่งไง แต่คือถ้าตัดสินใจในสิ่งที่เคยตัดสินใจมาแล้วอันนี้เร็ว เร็วกว่าเร็วกว่าคนที่ไม่เคยเร็วกว่าเลขอื่นด้วย แล้วดูไม่ประมาทด้วยเพราะมันเคยผ่านมาแล้วนี่ นึกออกใช่ไหมครับเขาจำแม่นด้วย นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวการตัดสินใจของเขา แล้วตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปด เขาเล่นใหญ่นะสมมุติว่าเขาคิดอะไรมาแล้วเนี่ย เขาคิดอะไรมาแล้วเขาชอบอะไรมาแล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากจะได้อะไรสักอย่างหรือเขาอยากจะทำอะไรมันขึ้นมาสักอย่าง เขาทำเลย ใครเอาช้างมาจุดก็ไม่อยู่ <laughs> นึกออกใช่ไหมเออคนนี้มันจึงเหมาะกับคนที่ หนึ่งเชื่อมั่นในตัวเองสูงสูงสองก็คือ ชอบสร้างโอกาสคล้ายๆเลขเมื่อวานแหละแต่อันเนี้ยสร้างโอกาสแบบ มโหฬารนะพี่มโหฬารนะ คืออันนี้ยอมเสี่ยงยอมแลกยอมอะไรก็ได้เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการ นะครับในสิ่งที่ต้องการแล้วตำแหน่งต่อมายิ่งเป็นเลขห้าด้วย เขาจะทำจนกว่ามันจะเกิดคนอย่างความสำเร็จ คนนี้มีความความรู้ความสามารถนี่คือมีความสามารถเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าใจฉันจะฉันต้องใจคือถ้าเขามีความตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง มันต้องเสร็จมันต้องได้ มันต้องเป็นอย่างนั้น วิธีไหนก็ได้ <laughs> วิธีไหนก็ได้ยังไงก็ได้ นะแต่ว่ามันต้องมันต้องได้อะมันต้องเสร็จมันต้องเป็นสิ่งที่ฉันจับต้องได้หรือว่าสิ่งที่สมมติเขาได้งานมา ให้ได้งานมาสมมติว่า สมมติว่าเจ้าของบริษัท สมมติว่าเขาจะต้องไปแข่งขันกับใคร เขาเล็งเป้าแล้วว่าจะต้องยังไง อะไรแบบไหนมั่ง เขาจะทำจนกว่ามันจะได้ ซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะของคนที่อดทนด้วยนะเป็นคนที่มันต้องได้อะ มันต้องงี้ เออ คือถ้าจังหวะดีๆเนี่ยคนเนี้ยล้มยากนะ ห้าแปดหกหนึ่งเนี่ยล้มเขายากมาก คือเขาแบบสู้ไม่ถอยอ่ะ เอาสิ <laughs> วิธีนี้ไม่ได้เอาวิธีนั้นวิธีนั้นไม่ได้ก็เอาวิธีนี้ แต่เขาจะไม่ใช่ลักษณะของแลกหมัดขนาดนั้นนะ คือคุณไปแลกกับเขา เหมือน ก็อย่างที่ผมบอกเขาเหมือนพวก ถ้าเกิดว่าผมเคยยกตัวอย่างนักมวย นักมวยที่เป็นแบบว่าสายลุย กับสาย boxing เนาะ เน้นการจับจังหวะ คือห้าแปดหกหนึ่งเนี่ยได้ทั้งสองสาย ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่มันจะต้องแลกเขาก็แลก ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่ต้องหลบเขาก็หลบเป็น เก่งอ่ะ <laughs> เก่งสุดๆนะแล้วต้องทำคือมันจะมีเลขหนึ่งที่ ถึงแม้ว่าลงท้ายมันจะต่างกันเลขเดียวแต่ถ้า เทียบนะเดี๋ยวผมเทียบให้ฟังจะได้เห็นภาพห้าแปดหกหนึ่งกับห้าแปดหกห้าเนี่ย คุณบางบางคนบอกว่าโอ้ยหกห้ามันต้องอย่างนั้นงี้ ถ้าสู้กันจริงๆห้าแปดหกหนึ่งผมมองว่ามีสิทธิ์ชนะสูงกว่าห้าแปดหกห้า ห้าแปดหกห้าพยายามมามองหาช่องใช่ไหมว่าต้องงี้งี้แต่ห้าแปดหกหนึ่งคือมันมีช่องมันอยู่แล้วจะไปทางนี้ แต่เอาวิธีไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นคนเลขเนี้ย ถามว่าสู่จุดหมายเร็วไหม ผมมองว่าเร็วนะ ถ้าเขาตัดสินใจว่าจะทำแล้ว ผมนึงบอกผมต้องตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่า ด้วยใจมั่นมันไม่กลัว มันเอาหมดอะนะครับนี่คือข้อดี แต่ข้อด้อยคือ ขาลุยครับ ไม่ค่อยสนอะไรด้วย ถ้าคุมตัวเองไม่ได้นะพวกนี้แบบน่ากลัว ถ้าเป็นคนไม่ดีนี่น่ากลัวเลยนะ มันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ เขาอยากจะได้ วิธีไหนก็ได้ผมบอกไปแล้ว <laughs> วิธีไหนก็ได้ เก่งอ่ะเก่งแต่แบบน่ากลัว แต่ถ้าเป็นคนดีๆนะคนดีๆจิตใจดีมีเมตตาอะไรพวกนี้ วงนี้ผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งความสามารถเฉพาะตัวเยอะแยะ มากมาย นะครับเอาเป็นแบบว่า ถ้าผมให้มองเป็นพวก Avenger นะผมเทียบกับ ผมเทียบกับ Iron Man Iron Man ถ้าเป็นคนดีคือในภาคคนดีนะแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีคือ ก็ในภาคคนไม่ดีของ Iron Man อ่ะ คือมันจะมีลักษณะของโหทำไงก็ได้ให้ได้มาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนดีคือมีความตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจในการทำสูง นะครับอ่ะก็แล้วแต่คนชอบนะเลขกลุ่มนี้ส่วนตัวครูเอกชอบไหมชอบความสามารถเขา ชอบสิ่งที่เขากล้าทำสิ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องได้แล้วแนวเขามัน คือแนวทางชัดเจนแต่วิธีการจะเยอะจะมากอะไรไม่สน ได้แต่ขอให้ มันชัดเจนไว้ก่อนนะครับอ่ะ มียุง <laughs> ขออภัยนะครับ โอเคต่อไปถ้าเป็นด้านหน้าคนคนนี้ เป็นคนลักษณะ เงียบๆแต่ดูดี ตัวเขาจะนิ่งๆหน่อยแต่งตัวดีสะอาดสะอ้าน แต่เหมือนแบบ เหมือนพวกนักสืบอะเหมือนพวกแบบในหนัง ในหนังภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนเหมือน เหมือนสไตล์เจมส์บอนด์อะไรพวกเนี้ย คือวางมาดดี วางมาดดีแต่งตัวดี นะครับซึ่งถามว่าดูถ้าแค่อยู่ข้างหน้ามันจะเป็นบุคลิก มันดูน่าหลงใหลไหมสำหรับครูเอกรู้สึกว่าเออมันก็ดูคือเขาเป็นคนที่น่าค้นหา เขา เขาเป็นคนจะเก็บแต่ก็ไม่เก็บตัว เอออยู่ทุกที่อ่ะแต่เวลาจะเข้าไปคุยเนี่ยมันเหมือนแบบ มันต้องแบบเออ หาบทสนทนายากหน่อยถ้าเขาไม่เปิดเอง ประมาณเนี้ยมันดูลึกมันเลยดูน่าสงสัยสงสัยไง คนคนเนี้ยผมมองว่าเออมันดูดึงดูดจากความที่เขาทำตัวแบบ นิ่งด้วยสไตล์ตัวเองด้วยแล้วดูแต่ก็ดูแบบ นะลองเข้ามาสิเชื้อเชิญเข้ามาสิเรามาคุยกันก่อนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย นะครับถามว่า คนที่ตกหลุมประมาณนี้ก็มีเยอะนะคนที่จะแบบจะหาคู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็สืบเนื่องไป ในเรื่องของความรัก นะครับคนคนนี้ เราดูเหมือนเขาจะเปิดแต่จริงๆเขาเลือกเขามองอยู่เขามองเราอยู่ ว่าเราใช่สำหรับเขาไหมแต่ถ้าเราใช่เนี่ย เขาจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวเราจะรู้สึกเฮ้ย นี่เป็นแฟนกันแล้วเหรอ <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นเราจะไม่รู้ตัวเลยว่าเออที่เราจีบจีบมันจะมีผลอะไรไหม เออนั่นแหละประมาณนั้นความรักจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เลือกกันแล้วหรือว่าเป็นคู่กันแล้วเนี่ย เขาก็เต็มที่ครับเขาถือว่าเออเขา ได้คุณมาแล้วล่ะอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลคุณเต็มที่เหมือนกันอันนี้แล้วแต่สไตล์คนชอบนะแต่ผมบอกไปเลยว่า เลขบอกแค่ทางมันบอกไม่ได้เราคนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดี อันนี้ถ้าจะสานสัมพันธ์อะไรก็ดูเล็งดีๆว่าเป็นคนดีหรือเปล่าเพราะเลขกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนไม่ดีเหมือนกันมันน่ากลัวไง เขาก็พร้อมจะอยากจะทำอะไรเขาก็ทำอะไรเงี้ย นะครับหมายถึงว่า เมื่อไหร่ที่แบบเขาเบื่อเขาก็อาจจะไป นึกออกใช่ไหม เออก็ความรักก็อาจจะดูแบบ ถ้ามองในภาพกว้างๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบแต่สำหรับผมถ้าผม ให้ให้เครดิตกับคนที่คนดีและมีเลขเนี่ยผมมองว่า เขาก็กำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแล้วถ้าเขาเลือกคุณอ่ะมันก็คือโอเคสำหรับเขา นะครับอันนี้เรื่องของความรักส่วนเรื่องของการเงิน เต็มสิบนะผมให้ยี่สิบ หาเก่งผมบอกว่าถ้ามันล็อกเป้ามันต้องได้แล้วมันต้องได้เกิน คืออยากจะหาได้เรื่อยๆไง แล้วก็รู้ว่าจะต้องหายังไงเออนี่หา หาเก่ง ส่วนเรื่องการใช้จ่ายก็นับว่าใช้จ่ายสิ่งที่มันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากจะได้เท่านั้น เออ ผมว่ากลุ่มนี้ ใกล้เคียงสำหรับผมนะผมมองว่าใกล้เคียงกับคำว่าเต็มสิบ เหมือนกันผมให้สักเก้าแล้วกันเก้าถึงอาจจะไม่ถึงสิบอะ เก้าถึงเก้าจุดห้าหมายถึงภาพรวมนะการใช้จ่ายกันอะไร เต็มสิบผมให้เก้าขึ้นเก้าบวกแล้วกัน ผมชอบ เอาง่ายๆ ไอ้เลขของผมระดับเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรไม่ได้เกิดขึ้นจากคนอื่นเกิดขึ้นจากผมนี่แหละผมมีมุมมองของเลขกลุ่มนี้มองว่าหนึ่งวิธีการหาเขาหลากหลายสองเขาจัดการการเงินในสิ่งที่เขาอยากจะได้เก่ง ทางที่มีแปดหกนะถามว่าฟุ่มเฟือยไหมไอ้สิ่งที่เขาที่มองมองในมุมของกลุ่มนี้คือสิ่งที่เขาคิดว่ามันเยอะ คือสมมุติเขาเป็นคนชอบอะไรที่มันสมมติเขาชอบ iPhone ต่อให้มันแพงเขาจะไปซื้อมาได้แล้วเขาจะไปหาเงินเพื่อไปซื้อมัน อันนี้คือมุมมองคนดีๆนะ แล้วเขาจะหาเงินได้เรื่อยๆนึกออกใช่ไหมมันก็เลยรู้สึกแบบบางคนว่าไอ้ไอโฟนมันแพงแต่เขาไปหามาได้ไงหาเงินเพื่อไปซื้อมัน เออบางคนอาจจะบอกฟุ่มเฟือยแต่คือเขาล็อกเป้าจะเอาอันนี้ อ่าแต่ถ้าจังหวะไหนสมมติว่าเนี่ยก็มีโทรศัพท์ซัมซุงเนี่ย อะไรที่มันแพงๆอ่ะ เขาก็ไม่เอานะ แล้วจะบอกว่าเขา ฟุ่มเฟือยไหม คือคือเขาจ่ายเฉพาะสิ่งที่เขาต้องการไงผมเลยมองว่า แต่จ่ายแน่ๆแหละมันไม่ใช่แบบว่าคนเก็บเงินอะไรขนาดนั้นอ่ะบางคนบอกมีหกหนึ่งโอ้เก็บเงินแน่ๆอะไรพวกเนี้ยแต่ผมบอกเลยว่ามัน คือเขาเป็นคนที่ใช้เฉพาะสิ่งที่เขาต้องการจริงๆอันนี้เอียงไปทางนั้นเลยนะ เอียงไปทางแบบ ใช้เฉพาะสิ่งที่ต้องการจริงๆ แต่ถามว่ามันได้ไหมก็ก็นั่นแหละครับมันได้ก็ใช้อะไร <laughs> มันก็เลยดูสำหรับในมุมมองเข้าข้างเขาก็คือมันอาจจะดูไม่ฟุ่มเฟือยไง แต่ก็คืออย่างว่าก็ให้ระวังเรื่องของถ้าเกิดอยากได้อย่าอยากได้อะไรในหัวเยอะเกินไปหรืออย่ามีสิ่งที่ต้องการอะไรเยอะเพราะคุณจะไปคว้ามาได้หมด นะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนปกติทั่วไป สมมติโทรศัพท์ก็มีแค่หนึ่งเครื่องก็ขอเครื่องที่มันดีที่สุดคุณจะได้เครื่องนั้น หรือรถยนต์คุณอยากได้ยี่ห้ออะไรแบบไหนคุณจะคิดว่ามันตอบโจทย์ชีวิตคุณมากที่สุดคุณก็จะเอา สิ่งนั้นแล้วคุณก็จะไม่ได้อยากได้อย่างอื่น เป็นคนที่ชอบ ทีละอย่างแล้วจะดีแต่ถ้าชอบหลายๆอย่างคือมันจะเอาหมดทั้งหมด เพราะนั้นผมถึงแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะออกก็คือ เออถ้าเกิดว่าอยากจะชอบมาให้ระวังเรื่องเดียวกันกว่ากันคืออย่าไปชอบหลายๆอย่าง เพราะคุณตั้งใจจะไปเอามันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเคน่าจะครบถ้วนนะครับเลขกลุ่มนี้พูดยาวนิดหนึ่งอธิบายที่มาที่ไปมันดูสนุกอะ เลขมันดูสนุกมันดูแบบเออพอมันตำแหน่งตำแหน่งอะไรเปลี่ยนไปแล้วก็ สังเกตว่าครูเอกจะไม่พูดในมุมของเลข ที่มันมาจากตลาดครูเอกจะพูดเฉพาะมุมที่มันที่ตีออกความออกมาแล้วมันเป็นลักษณะแบบไหนยังไงให้นักเรียนให้ลูกศิษย์ได้เข้าใจนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันเป็นอะไรนะ หนึ่งหกแปดรวยทั้งชาติแล้วไม่เกี่ยวไม่มี อ่านตามแนวทางมันเลยได้ยังไงเอาแบบไหนมายังไง เราก็อ่านตามรหัสมันนั่นแหละนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยชอบคำพูดมหัศจรรย์นะ ผมชอบว่าเออตีแนวทางมันจะเป็นแบบไหนได้ พูดเป็นภาษาพูดทั่วไปนะครับผมไม่ชอบภาษาโหรไม่ชอบภาษาที่มัน ดูเวอร์วังอลังการขนาดนั้นไม่ชอบนะครับ ก็ถ้าใครติดตามครูเอกมานานก็น่าจะพอเข้าใจเนาะก็เนี่ยสไตล์ครูเอกนะครับ นี่คือวิถีเรานะ ดูหนังเยอะนะ <laughs> ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์แล้วก็ทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ